สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เรื่องเล่าลี้ลับ เรื่อง สาปสางสมิง โดย ทิกเกอร์ การเดินทางไปกางเต็นท์ที่ต่างจังหวัด ถูกนัดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่ไม่มีการชักชวนกันก่อนเลย แค่พูดกันเล่นๆว่า อยากไปนอนนับดาวบนดอยไปชิวๆรับโอโซนบ้าง และเจ้าปุ้ยเพื่อนตัวแสบก็ขันอาสาว่า ไปกันเลยไหมล่ะ เพราะว่ามันมีรุ่นพี่มีบนที่จังหวัดเชียงใหม่ เรียนจบก็แยกย้ายกัน แต่ยังคงติดต่อกันอยู่ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้ว รุ่นพี่คนที่มันเล่านั้นเพิ่งพานักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวกางเต็นท์บนดอย การเดินทางของเราจึงเริ่มต้นขึ้นโดย พวกเรานัดกันที่สนามบินดอนเมืองช่วงเวลาบ่าย 3 โมง เพราะเวลาขึ้นเครื่องเป็นเวลา 5 โมงเย็น ทุกคนในวงสนทนาเมื่อคืนมากันครบมีผม ปุ้ย อันดา และพล เราถึงสนามบินเชียงใหม่ประมาณทุ่มกว่าๆ เนื่องจากเครื่องดีเรทพวกเราหาร้านกินข้าวตามที่รุ่นพี่ไอ้ปุ้ยแนะนำ และไม่นานหลังจากเรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อย รถกระบะสีออกฟ้าปนสนิมนิดๆก็ขับมาจอดอยู่ด้านหน้าของร้าน ไอ้ปุ้ยเดินไปทักทายอย่างสนิทสนม และแนะนำให้พวกเรารู้จักรุ่นพี่ของมัน ผมชื่อไมค์นะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ ดึกมากแล้วรีบขึ้นรถกันเถอะ จากนั้นเมื่อพวกเราถึงบ้านพี่หมายก็เกือบจะ5 ทุ่มค่อนข้างดึกสงัด เพราะทางที่เราผ่านมาแทบจะไม่มีรถสวนออกมาเลย บ้านพี่หมายเป็นบ้านไม้สักคล้ายคุ้มพวกเจ้าแถบภาคเหนือในละครโทรทัศน์ บรรยากาศเงียบ สงบ และมีกลิ่นดอกไม้หอมโชยมาอยู่เสมอ พวกเราเข้าไปทักทายกับพ่ออุ้ย ซึ่งเป็นปู่ของพี่หมาย พี่หมายเล่าให้พวกเราฟังว่า พี่เขาอาศัยอยู่กับพ่ออุ้ยแค่2 คน พ่อแม่ของพี่หมายเปิดร้านอาหารอยู่ต่างประเทศ ไม่มีใครสะดวกมาอยู่ดูแลไร่และบ้านที่นี่ ซึ่งผมคิดในใจเล่นๆนะว่า พวกเราสามารถเรียกเขาว่าพ่อเลี้ยงได้เลย เมื่อดูจากบ้านและของตกแต่งภายในบ้าน ส่วนใหญ่เป็นของเก่าโบราณทั้งนั้น แต่ด้วยความเรียบง่ายของพี่หมายเลยทำให้ดูเป็นหนุ่มบ้านๆที่น่ารักคนหนึ่งและสบายใจที่ได้พูดคุย ก่อนเข้านอนพี่หมายกำชับไว้ว่า ถ้าจะเข้าห้องน้ำอย่าออกไปเข้าข้างนอกนะ ให้เข้าในห้องที่พวกเรานอน และอย่าเดินออกไปข้างนอกเพราะสัตว์มีพิษชุกชุมมาก ถ้ามีคนมาเรียกไม่ว่าจะเรียกชื่อใคร หรือเรียกชื่อพี่ ก็อย่าออกไปหาหรือขานรับอะไร ให้นอนหลับไม่ต้องสนใจ ผมมองหน้ากันสี่คนด้วยความกังวลใจ เกี่ยวกับคำเตือนของพี่หมายและแอบสงสัยไม่ได้ หลังจากที่พี่หมายเดินออกจากห้องไป พวกเราทั้งสี่คนตัดสินใจว่าไม่อาบน้ำนอนกันแม่งแบบนี้แหละ โดยผมกับปุ้ยมานอนคุยกันอยู่ในมุมห้อง ปุ้ยเล่าว่า พี่มายเป็นคนที่ฐานะไม่ธรรมดาแต่เป็นคนติดดินและรักธรรมชาติ เลยมองว่าเป็นหนุ่มต่างจังหวัดธรรมดาธรรมดา ซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นหลานตระกูลเก่าแก่ทางภาคเหนือ แค่เอ่ยนามสกุลออกมา แทบทุกคนต้องร้องอ๋อ ขณะที่มหาลัย อาจารย์หลายๆท่าน รู้จักกับพ่อพี่มายเป็นอย่างดี ผมฟังเรื่องที่ไอ้ปุ้ยเล่าเกี่ยวกับพี่มายก็จนเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ด้วยความเย็นทำให้ผมรู้สึกตัวและควานมือหาผ้าห่ม จนสายตาผมเริ่มปรับการมองเห็นในที่มืดได้ อีกทั้งแสงไฟจากด้านนอกที่สาดแสงผ่านกระจกเข้ามา ทำให้ผมมองอะไรได้อย่างชัดเจน จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงคนพยายามเข็นอะไรบางอย่าง อยู่ตรงบริเวณทางเข้าหน้าบ้าน มันเป็นเสียง ครืดครืด เหมือนเข็นอะไรที่หนักมาก ผมเลยตัดสินใจไปดูบริเวณหน้าต่าง ภาพที่ปรากฏว่าคือพี่หมายที่กำลังพาพ่ออุ้ยที่นั่งอยู่บนรถเข็น พากันออกไปไหนไม่รู้ ผมเดินมาหยิบโทรศัพท์มือถือดูว่า ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง ซึ่งมันเป็นเวลาแค่ ตีสองกว่าๆผมเดินกลับไปแอบส่องที่มุมกระจกมุมเดิมอีกครั้ง เพื่อความแน่ใจ แต่แล้วทั้งพี่หมายและพ่ออุ้ยก็หายไปเหลือไว้แต่ความว่างเปล่า เช้าวันรุ่งขึ้นพวกผมเตรียมตัวเดินขึ้นดอยโดยเรื่องเมื่อคืนยังคงอยู่ในหัวผม สักพักพยาบาลผู้ดูแลพ่ออุ้ยก็เข้ามาทักทายพวกเรา ผมเลยอดพูดคุยกับพี่พยาบาลส่วนตัวพ่ออุ้ยไม่ได้ พี่พยาบาลเล่าให้ฟังว่า เธอเองก็เพิ่งได้มาทำงานที่นี่ได้2 อาทิตย์ และปกติแล้วเธอจะไปกลับไม่ได้ค้างที่นี่ จะค้างก็ต่อเมื่อพี่ใหม่ไม่อยู่ เพราะพ่ออุ้ยของพี่ใหม่เดินไม่ได้ ปล่อยให้อยู่ตอนกลางคืนเป็นอะไรจะลำบาก ผมก็อยากจะถามต่อนะ แต่ถ้าเขาไม่เล่า ผมคงดูเป็นคนที่ละลาบละล้วงเกินไป พวกเราเข้าป่าช่วงสายๆ มาถึงจุดกางเต็นท์ดูดาว ก็จัดแจงวางสัมภาระและเตรียมตัวทานข้าวเที่ยง ซึ่งพี่มาเป็นคนทำให้เราทาน เมื่อทำอาหารเสร็จพวกเราก็พากันมานั่งล้อมวงกันบนผ้าใบที่ปูเตรียมไว้ พี่ไมายเดินนำข้าวที่ใส่ใบตองไปวางที่โคนต้นไม้ที่ห่างจากจุดที่เราตั้งเต็นท์พอสมควร ผมเลยถามพี่เขาว่า พี่ทำอะไร คำตอบคือ ไหว้ผีป่าผีเขา อันดาหญิงสาวคนเดียวในกลุ่มมองหน้าผม เหมือนจะบอกว่าไม่ควรถาม เพราะในกลุ่มเรามีแต่คนกลัวผีทั้งนั้น ช่วงค่ำพวกเรานั่งดีดกีตาร์ร้องเพลง และมีดื่มกันเล็กน้อยก่อนจะแยกย้ายไปนอน แต่อันดาขอนอนกับพวกผม เธอให้เหตุผลว่า กลัวที่ต้องนอนคนเดียว ซึ่งพี่ไมค์นอนเปลเต็นอยู่ใต้ต้นไม้เพียงลำพังอยู่แล้ว ในคืนนั้นความหนาวของการนอนกลางป่ากลางดอยทำให้ผมปวดฉี่ง่าย ผมพยายามกลั้นแล้วแต่ก็ไม่ไหว จึงตัดสินใจหันไปหาไอ้ปุ้ยเพื่อที่จะชวนมันไปเป็นเพื่อนแต่ก็ไม่เห็นมันนอนอยู่ ผมเลยชวนไอ้พลไปแทนและแอบบ่นไอ้ปุ้ยเบาๆว่าไม่คิดจะชวนผมเลย เมื่อเสร็จกิจพวกเราสองคนก็เดินกลับเต็นท์ แต่ไอ้พลมันหันมาจับแขนผมและบอกผมว่า เห็นพี่ไมค์กับไอ้ปุ้ยเดินไปในป่า ผมหันมองตามที่มันชี้ทำให้ผมกับไอ้พลตัดสินใจเดินตามไป ผมสองคนเดินตามไปสักพักก็เริ่มหาใครไม่เห็นแล้ว จนไอ้พลชวนผมกลับแต่ผมสองคนจำทางกลับไม่ได้ ความมืดมันเต็มไปหมดมีเพียงแสงจันทร์ส่องลงมา และทุกอย่างเหมือนกันคือมีแต่ต้นไม้ ยุงก็เยอะและบวกกับความกลัวก็เริ่มเข้ามาแทนที่ มีเสียงของสัตว์ป่าร้องส่งเสียงระงมลั่น ต้นไม้ต้นหนึ่งสั่นเป็นจังหวะพร้อมกันเหมือนมีคนเขย่ามันอยู่ข้างบน ผมกับไอ้พลตอนนั้นกอดกันกลมแล้วอีกนิดฉี่น่าจะเล็ดออกมา สักพักแสงจากไฟฉายจากไหนไม่รู้ สาดส่องเข้ามาที่ตัวพวกผมไอ้พลตะโกนชื่อพี่หมาย ในขณะผมเองหลับตาปี พี่ไมเดินตามเรามา เพราะเห็นว่าเราเดินเข้ามาในป่า ผมกับไอพลพยายามจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น แต่พี่ไมรีบตัดบท แต่ให้เล่าในวันพรุ่งนี้ที่กลับถึงบ้านแล้ว เมื่อผมกลับมาที่เต็นท์ ผมเห็นนอไอ้ปุ้ยนอนหลับสบายอยู่ปลายเท้าของอันดาบริเวณมุมเต็นท์ ทำให้ผมมองหน้ากัน สิ่งที่เราเห็นคืออะไร เช้าวันรุ่งขึ้นพวกรีบเราเดินทางกลับเมื่อมาถึงบ้านพี่ไมาย ก็ได้มีโอกาสมานั่งเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของคืนนั้นในป่า และคืนวันแรกที่ผมเห็น ซึ่งสิ่งที่ไอ้ปุ้ยตอบกลับมาคือคืนนั้นมันนอนในเต็นท์ ไม่ได้ออกไปไหนเลย ซึ่งอันดาเองก็เป็นพยานได้เพราะช่วงที่ผมกับไอ้ผลมุดออกจากเต็นท์ไปนั้น อันดากำลังจะเรียกผมกับไอ้ผลว่าจะออกไปไหน เพราะกลัวว่าต้องอยู่คนเดียวในเต็นท์ แต่เห็นปุ้ยนอนอยู่มุมเต็นท์เลยสบายใจและไม่ได้ทักอะไร พี่มายเลยมาเฉลยว่าสิ่งที่ผมเห็นคืนวันแรกคือ สาง ที่มักจะหลอกผู้คนทั้งในไร่และระแวกบ้านของชาวบ้านแถบชายป่า เพื่อให้ออกจากตัวเรือนที่อาศัย ใครก็ตามที่อยู่ในช่วงดวงไม่ดีเดินตามมันออกไป ก็จะกลายเป็นบริวารของสางตนนั้น โชคดีกลับมาก็เป็นบ้าสติฟั่นเฟืองไป ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นบนดอยพรานเก่าที่พี่มายรู้จักเรียกว่า สมิง จะจำแลงแปลงกายเป็นคนนั้นคนนี้เพื่อหลอกล่อคนเข้าไปในป่า ซึ่งถ้าพรานคนไหนมีเมียที่ท้องแก่ใกล้จะคลอด จะไม่มีไปขึ้นห้างส่องสัตว์อยู่บนต้นไม้ในป่าเป็นแน่ เพราะพวกนี้จำแลงกายมาหลอกให้ลงจากห้างบนต้นไม้ และก็จะถูกสมิงเอาไปอยู่ด้วย บ้างก็แปลงมาเป็นคนส่งข่าวว่ามีคลอดแล้ว ให้รีบกลับไปดู บ้างก็แปลงมาเป็นเมียของตนมาตามในป่า ให้เกิดความเป็นห่วงในความปลอดภัยจนกระโดดลงมาตายก็มี ถือว่าพวกเรายังโชคดีนะที่รอดมาได้ เพราะส่วนมากไม่เคยมีใครรอดกลับมาหรอก ตระกูลพี่มายมีการสืบทอดเรื่องความเชื่อและวิชาจากพรานเก่าทางภาคเหนือมาหลายท่าน เลยทำให้พี่มายพาคนเที่ยวป่าได้สบายๆ ถ้าไม่รู้เรื่องพวกนี้อาจถูกเป็นเครื่องเซ่นไหว้สังเวยผีบนป่าบนเขาหรือเป็นสาปสางอยู่ในนั้นก็เป็นได้ ขอบคุณครับที่รับชม มาฟังต่อในเรื่องต่อไปครับผม